หันฮะก่อนใช่หันอยู่หันอยู่
อืม
หันหูปฮะก็หันหัน
ฮะ
ฮะ
อาหารใกล้อย่างเนี้ย
โอ้ละบาหัน
มาหาร
บาหันผมครับ
มาหารอาหารใกล้อีเนี่ย
มาหันได้เออไปใจใหญ่มันมีภาพซ้อนมีหรอกเอากำซื่อๆอ่ะ แยงพอแล้วแต่ มาเพ่เอาหันเลยอ่ะหันสองนิ้วหัน ยิ้ม หันก่อนหันก่อน
มาหาร
หันผมหรือยัง ผมว่าไปเลยมันก็ต้องหันกัน
มาหารนะ
พอผมเต้นติดบนละประเด็นอ่ะ เอาเดี๋ยวจะมาพี่หันหรือยัง
มาหารมาหาร
หันหรือยัง ส่งพอ หันหรือยัง
มาหาร
โอ้พูดไปเลย เอาหันหรือยัง พอแต่แต่พอแต่แต่
มาหารมา
ว่าไปเลยมันก็หันอยู่อ่ะ
มาหาร ผมห้าบอกว่ามาหารอาหารใกล้อีเนี่ยเต้น
ว่าหันยกขึ้นสูงๆกว่าหันอ่ะเออ
มาหารนะ
หันหรือยังหันหรือยัง
มาหาร
มาเพ่คนมาเพ่มันจะหันไปอยู่ใกล้เออหันแน่อ่ะหันแน่อ่ะ
มาหาร ก็มันมาหาร
ไปเลย
พอแหละ ถ้าว่ามันหัน
วันนี้รอไอ้อ่านนะฮัลโหล
ไหน
ก็หันเนี่ย
เออ
แม่นหรอ
แม่นที่ไหน ว่า ดูให้เป็นประสาท